พระปิดตาที่ทุกคนเห็นอยู่นี่ก็คือเป็นพระปิดตาที่ทัน องค์หลวงปู่โต๊ะนะครับ ราคาค่อนข้างจะสูงนะครับนี่ โอ้หลักหมื่นขึ้นนะครับ แต่ก็สวยมากนะครับทุกคน ตอนนี้ก็มีให้เช่าบูชาที่วัดนะครับ ถ้าใครมีกำลังทรัพย์ก็มาเช่าบูชากันได้นะครับสำหรับ วัตถุมงคลพระปิดตาของหลวงปู่โต๊ะนะครับที่ทันองค์หลวงปู่นะครับ สนับสนุนการเดินทางไปกับแม่ยุพินจิวเวลรี่เครื่องประดับเงินแท้สินค้างานจิวเวลรี่นำเสนอในรูปแบบ เครื่องประดับที่ฝังพลอยและโลหะที่ได้รับการพุทธาภิเษกจากทางวัด ที่ได้รับการเข้าร่วมพิธีต่างๆพร้อมกันกับพระอาจารย์เกจิดังสามารถติดต่อสอบถามแอดมินไลน์ ID 064 906 0212 เครื่องประดับที่ได้รับการพุทธาภิเษกเสริมพุทธคุณแด่ผู้สวมใส่ สินค้าฟรีออเดอร์สิ่งดีๆสำหรับคุณเพื่อตนเองและคนที่คุณรัก นี่ครับวันนี้มาเช่าพระปิดตานะครับนี่ เป็นรุ่นใหม่นะครับของ ทางวัดประดู่ฉิมพีนะครับ นี้แบบไม่มีตะกรุดนะครับ แบบไม่มีตะกรุด องค์ละ500นะครับ เป็น พระปิดตาจัมโบ้นะครับ แต่ถ้ามีตะกรุดก็จะอีกราคาหนึ่งนะครับ นี่ก็จะเป็นเหรียญนะครับ เป็นเหรียญอย่างนี้นะครับนี่600นะครับ ที่ผมเช่าบูชาคือ เหรียญนี้นะครับ600แต่ถ้าเป็นเนื้ออื่นก็จะมี 1,000 กับ 2,500 2,500 นี่เนื้ออะไรเหรอครับ
ครับ
2,500 นี่เนื้ออะไรเหรอครับ
เนื้อนวะครับ
เนื้อนวะนะครับ 2,500 1,000 นี่เนื้ออะไรครับ
สัตตะครับ
สัตตะนะครับ นี่รุ่นนี้ก็สวยนะครับ นี่ของปีที่แล้วใช่ไหมครับ
ครับรุ่นเดียวกันครับรุ่นบูรณะอุโบสถครับ
รุ่นบูรณะอุโบสถนะครับก็มี 2,000
เป็นกระไหล่ทองฝังพลอยครับแล้วก็กระไหล่ทองครับ
นี่เหรอนี่เหรอครับ โอ้ 2,500อ๋อฝังพลอยด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
2,000 นะครับ
แล้วก็เนื้อ 2K ครับ
นี่ครับมี 1,500 กับ 2,000 แล้วก็ 2,500 นะครับ นี่500 500แล้วก็1,800เป็นเหรียญอะไรเหรอครับ
เหรียญโชคดีครับ
โอ้เหรียญโชคดีนะครับนี่
ทองแดงนวะ ทองแดงนวะเงินครับ
ทองแดงนี้300นี่500 1,800นะครับ แล้วก็จะมีท้าวเวสสุวรรณนะครับก็มี ท้าวเวสสุวรรณก็จะมีหลวงปู่โต๊ะด้วยนะครับ แล้วก็มีท้าวเวสสุวรรณอยู่ด้านหลังนะครับ นี่ครับ400แล้วก็ 1,000แล้วก็3,000นะครับเนื้อเงิน นี่ปิดตานี้300นะครับแล้วก็ อันนี้ถ้าไม่มีตะกรุดนี่500นะทุกคนจัมโบ้ ถ้าเล็กๆนี่300ส่วน ถ้ามีตะกรุดนี่ เล็กนี่500แล้วก็1,200 1,200ก็คือตะกรุดทอง นี่ครับ1,600นี่คือตะกรุดทองคำนะครับ นี่2,100ครับ เป็นตะกรุดทองคำ2ดอก นี่2,800เป็นจัมโบ้เล็กนะครับปิดตาจัมโบ้เล็ก ก็จะเป็นตะกรุดทองคำแล้วก็มี ตะกรุดเงินกับตะกรุดทองนะครับ ราคาแตกต่างกันอยู่ที่ตะกรุดนะครับที่ผมเคย พาทุกคนมานะครับนี่ก็มี500นะครับ ถ้าไม่มีตะกรุด นี่มี 1,000 ถ้ามีตะกรุดแล้วก็1,500นะครับ นี่ก็จะราคาเหมือนกันนะครับอยู่ที่ตะกรุดนะครับนี่300จะไม่มีตะกรุด นี่ก็สวยนะนี่1,500มีตะกรุด นี่500นี่300นะครับ นี่สังเกตนะครับสังเกต นี่ครับเช่าบูชาเลยนะครับนี่ เป็นตะกรุด อ๋อนี่ไม่มีตะกรุดนะครับเป็นปิดตาจัมโบ้นะครับ แล้วก็เหรียญ นี่ครับเป็นหลวง พระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดโคนอนปีพ.ศ. 1415นะครับ หลวงปู่โต๊ะเป็นประธานปลุกเสกก็ยังมีให้เช่าบูชาอยู่นะครับ600นะครับเลี่ยมกรอบ ถ้าไม่เลี่ยมนี่500นะครับ ยังมีให้เช่าบูชานะครับโอ้นี่ครับ รุ่นต่างๆนะครับนี่ นี่เป็นรุ่นเก่านะครับ เป็นรุ่นเก่าเหรอครับ
ใช่ใช่ครับหลวงปู่
โอ้ดี
ที่นี่ฝนตกไหมพี่ยังไม่ได้ตกใช่ไหม
นี่ครับ
ยังไม่มีสักเม็ดเลย
แต่เมื่อเช้า
ร้อนก็ร้อน
โอ้ราคาหลักหมื่นนะครับ ตรงนี้เป็นรุ่นเก่าทันหลวงปู่นะครับ
หนูคิดว่าในเมืองจะตกหนัก
นี่ตรงนี้
กะว่าจะไปดูพระบรมสารีริกธาตุแล้ว
ร้อนจะตาย
หนักหนัก
ตกหนักเมื่อเช้าอ่ะ
หนักมากหนักจนบ้านผมรั่วเลยของสามองค์
โอ้รุ่นนี้ก็สวยนะครับ
เปลี่ยนหมดแล้ว สามองค์นี้ขอเปลี่ยนนะพี่นะอันนี้
นี่ 10,000นะครับ นี่ 10,000
อันนี้สามองค์นี้เปลี่ยนทีนี้ตัวเองให้เพิ่มอีกเท่าไหร่ เนี่ยให้เพิ่มอีกกี่องค์ดี
นี่เป็นล็อกเก็ตหลวงปู่นะครับ
ให้เพิ่มกี่องค์ดีพี่
นี่ก็ราคาหลักหมื่นนะครับ
เอาเยอะเกินก็เอาเยอะเกินก็ไม่ถูกแบ่งคนอื่นไปด้วย ตามโพธิเอา4องค์พอ นี่คืนครับเดี๋ยวโอนเพิ่ม 2,000 นะพี่นะ
นี่ชุดนี้ 25,000นะครับ
คนอื่นเขาจะได้มีบ้างเข้มๆสวยๆคนอื่นไม่มีเลยก็ พี่ไปหรือยังสนามหลวง
นี่รุ่นนี้ครับ 1,000นะครับ
ที่นี่ไปกี่ทุ่มอ่ะพี่
ถือว่าเป็นรุ่นเก่าอยู่นะครับ
ไม่หยุดเลย ต้องเฝ้าแทนพี่มิ้งด้วยป่ะเนี่ย
600ก็มีนะครับ
เพราะต้องถือไปนู่นด้วยแน่เลยเวลาไปดูใช่ไหม
นี่ครับรูปหล่อของหลวงปู่ก็มีนะครับ 27,000นะครับนี่
อ่าฮะ
นี่ครับ พระ 11,000นะครับ ตู้900นะครับ นี่ก็ตู้900นะครับ เป็นลมดำกับ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปโทร
นี่ลมดำนะครับ
น่าจะวันจันทร์นั่นแหละผมว่านะ
นี่ก็ราคาเดียวกันครับ
เดี๋ยวโทรหา
11,000 แล้วก็ตู้900นะครับ นี่ครับเป็นนี่ก็ 15,000นะครับ ตู้ 1,200นะครับ นี่ครับที่ผมมาเช่าให้ FC นะครับวันนี้ เป็นรุ่นบูรณะอุโบสถนะครับ ที่วันนั้นผมก็มาได้ ร่วมงานพุทธาภิเษกด้วยนะครับ แล้วก็มีเหรียญนะครับมีเหรียญ เนื้อทองแดงนะครับ โบราณ เขาก็จะแพ็คไว้อย่างนี้นะครับ นี่ปิดตา องค์ละ500นะครับ เพราะว่าไม่มีตะกรุดนะครับ ถ้ามีตะกรุดก็จะอีกราคาหนึ่งนะครับ ถือว่าสวยอยู่นะครับ สำหรับวัตถุมงคล ปิดตา ผมก็ไม่ได้ถ่ายให้ดูทั้งหมดนะครับ เพราะว่ามาบ่อยครับเพื่อนๆ วันนี้ก็ มาเช่าบูชาให้ FC ก็เลย ถ่ายให้ทุกคนได้ดูนะครับ นี่ ถ้าเราไม่อยากได้แบบราคาสูงเราก็ เอาปิดตาแบบธรรมดานะครับ ไม่มีตะกรุดก็จะราคาองค์ละ500นะครับ เช่าวัตถุมงคลให้ FC แล้วนะครับเดี๋ยว ไหนๆก็มานะครับเราก็ต้องขึ้นไปกราบหลวงปู่นะครับ หลวงปู่โต๊ะนะครับ สาราราชสังวราภิรมย์นะครับ วันนี้คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ ถ้าวันหยุดก็จะเยอะ นี่ครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงกรุณาโปรดเกล้าเสด็จเททอง รูปเหมือนท่านเจ้าคุณ พระราชสังวรพิมลนะครับหลวงปู่โต๊ะนะครับเมื่อวันที่ 22 ตุลาคม พ.ศ. 2524 นะครับ และทรงพระราชทานนามศาลาทรงไทยว่า ศาลาราชสังวราพิมลนะครับ ก็ พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 นะครับ นี่ครับเป็นตู้ใส่พระธาตุหลวงปู่โต๊ะนะครับ นี่ทุกคนผมพามาดูกุฏิเก่านะครับ ของหลวงปู่โต๊ะนะครับ ซึ่งตอนนี้ทางวัดก็กำลังจะบูรณะนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่เข้ามาติดตามมารับชมนะครับ ก็ถือว่าวันนี้มาเช่าพระปิดตาให้ FC นะครับ ก็เลยถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูด้วยนะครับ วันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ